ข้าวแกงขวัญใจทุกอาชีพ กินที่นี่ก็ ยี่สิบ บาทห่อกลับบ้านก็ ยี่สิบ บาทนะจ๊ะ เข้ามาเลือกก่อนนะจ๊ะ มีให้เลือกมากมายเลยจ้า
เออแม่ค้างั้นผมเอาสองอย่างนะครับเอาผัดผักแล้วก็แกงเขียวหวาน
ได้จ้า สองอย่าง ผัดผักกับแกงเขียวหวานเนาะ นี่จ้ะ
สองอย่างนี่ยี่สิบบาทจริงเหรอครับแม่ค้า
ใช่จ้ะสองอย่างยี่สิบบาทเหมือนเดิม
นี่ครับเงิน
ใจนะจ๊ะ
โหแม่ค้าผมถามหน่อยเถอะแม่ค้าขายแบบเนี้ยไม่กลัวขาดทุนเหรอครับแล้วจะเอากำไรมาจากไหนล่ะครับเนี่ย
เอ่อกำไรเนี่ยมันก็พอได้บ้างแหละ แต่ว่าฉันเนี่ยไม่ได้หวังเอากำไรอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ให้แม่ค้าเนี่ยพออยู่พอกินแค่นี้ก็พอใจแล้วจ้ะ
อืมเหรอครับ
ครับแม่ค้าผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมคนถึงแห่มากินข้าวแกงร้านนี้ที่แท้ก็แม่ค้าใจดีนี่เอง
ขอบใจนะจ๊ะ
นี่แหละครับข้าวแกงขวัญใจรากหญ้าราคาถูกแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ
จ้ะ
เออแม่ค้าครับงั้นผมเอาทุกอย่างเลยนะครับเพิ่มข้าวด้วยยี่สิบใช่ไหมครับ
อ่าใช่จ้ะกลับบ้านเนาะ
ข้าวแกงยี่สิบบาท ขวัญใจทุกอาชีพเหรอ ขายถูกเกิน
สวัสดีค่ะ เป็นลูกค้าคนใหม่ที่มาทานข้าวที่ร้านใช่ไหมคะ ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย
ใช่ค่ะ นี่แม่ค้าฉันขอเตือนนะคะ เป็นแม่ค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดมากก็ได้เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยฮะข้าวแกงเหลือแค่นี้เหรอ ดูดิ น้อยเกิน
เอ่อคือว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าทางร้านเยอะค่ะ ก็เลยเหลือแค่นี้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านเนี่ยจะเอามาเพิ่มให้เรื่อยๆค่ะ ว่าแต่คุณลูกค้าเนี่ยจะทานที่ร้านหรือว่าเอากลับบ้านดีคะ
นี่เดี๋ยวค่อยสั่งได้ไหมแล้วนี่ขายยังไง ขายเท่าไหร่
อ๋อ ถ้าซื้อกลับบ้านก็ยี่สิบบาทค่ะ แต่ถ้านั่งกินที่ร้านสองอย่างยี่สิบบาท แต่ถ้าเพิ่มข้าวเพิ่มไข่ดาวก็อย่างละห้าบาทค่ะ
เออ แล้วนี่อะไรเนี่ยฮะ แกงเขียวหวาน มีแต่ผัก มีแต่มะเขือ โอ้ยไก่ซักจีนเนี่ยก็ยังไม่มีเลย เอาเปรียบลูกค้าเกิน นี่ถามจริงเถอะ จะงกอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
เอ่อฉันไม่ได้งกนะคะ คือว่าทางร้านเนี่ยยังมีไก่ค่ะ เดี๋ยวเอามาเพิ่มให้นะคะ ร้านเราเนี่ยไม่เอาเปรียบลูกค้าอยู่แล้ว
แน่ใจนะคะว่าไม่เอาเปรียบ อ๋อ ฉันเข้าใจละ ที่ขายราคาถูกแบบนี้เนี่ย ที่จริงแล้วทำอาหารสกปรก หรือไม่ก็เอาหมูเถื่อนหมูปลอมมาทำอาหารให้ลูกค้าใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ร้านเราเนี่ยไม่ใช้หมูปลอมหมูเถื่อนอย่างที่คุณลูกค้าว่าเลยนะคะ หมูพวกนี้เนี่ยเราซื้อมาจากในห้างค่ะ แล้วผักเนี่ยเราก็ซื้อมาจากชาวบ้าน สะอาดปลอดภัยแน่นอน คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าครอบครัวของฉันเนี่ยก็ทานข้าวแกงแบบนี้เหมือนกัน
เป็นแม่ค้าทำเองขายเองมันก็พูดได้อยู่หรอกแต่ลูกค้าอย่างฉันเนี่ยจะเชื่อหรือไม่มันก็อีกเรื่องนึงนะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงคะ คุณลูกค้าถึงจะเชื่อ
ขอคิดดูก่อนแล้วกัน
คุณลูกค้าคะ อย่าทานนะคะ ทานไม่ได้ค่ะ
เออขอโทษด้วยนะครับคือว่าตอนนี้ผมหิวมากเลยอะครับแล้วผมก็ไม่มีเงิน ผมขอ ทานอาหารที่เหลือได้ไหมครับ
ไม่ได้จริงๆค่ะคุณลูกค้า
ทำไมล่ะครับก็ในเมื่อคุณจะเอาเศษอาหารพวกนี้ทิ้งอยู่ดีไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันจะเอาไปทิ้งแล้ว แต่ว่าคุณกินไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าจานนี้เนี่ยลูกค้าถุยน้ำลายลงไปแล้วค่ะ
อ้าวเหรอครับ
เอ่อ งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยตักข้าวแกงให้คุณใหม่ รอแป๊บนึงนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ คือว่าผมไม่มีเงินนะครับคุณจะเอาข้าวแกงให้ผมฟรีๆได้ยังไงล่ะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ข้าวแกงแค่นี้เอง ฉันไม่คิดอะไรอยู่แล้ว งั้นเอาเป็นว่ามื้อนี้เนี่ยฉันเลี้ยงคุณนะคะ
เออไม่ดีกว่าครับ ถ้างั้นผมขออนุญาต กินเศษอาหารที่เหลือจากลูกค้าคนอื่นนะครับ
ไม่ได้จริงๆค่ะคุณลูกค้า ฉันขอร้องเถอะนะคะ อย่ากินเศษอาหารที่เหลือจากคุณลูกค้าท่านอื่นเลย มันสกปรก งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยตักข้าวให้คุณ แต่ถ้าคุณกินไม่อิ่มเนี่ยสามารถมาตักเพิ่มได้นะคะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้คุณลำบากใจ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณเนี่ยไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนนะคะ
เอ่อเมื่อกี้แม่ค้าบอกว่าแม่ค้าควรทำยังไงฉันถึงจะเชื่อใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ฉันยังไม่ได้คำตอบจากคุณลูกค้าเลยนะคะ
เอ่อแม่ค้าลองคิดดูสิคะปกติคนเราเนี่ยเขาชอบอะไรแล้วก็อยากได้อะไรบ้างคะ
อ๋อ งั้นเอาแบบนี้ไหมคะ ถ้าข้าวแกงร้านฉันไม่อร่อยเนี่ย ฉันให้คุณลูกค้าทานฟรีเลยค่ะ
ดีค่ะข้อเสนอเนี้ยก็น่าสนใจดีนะคะ งั้นฉันเอาแกงเขียวหวานแล้วก็ผัดพริกขิงขอแยกกับข้าวนะคะแล้วอย่างขอข้าวเพิ่มด้วยค่ะไปเสิร์ฟฉันที่โต๊ะด้วย
เอ่อ ได้ค่ะ
คงได้กินฟรีแล้วล่ะมื้อเนี้ย ไหนลองชิมดูสิ อือหือแกงเขียวหวานกระดูกไก่โคตรเยอะเฮ้ย นี่อะไรเนี่ยผัดพริกขิงชิมดูดิ หืม โอ้โห โคตรเค็ม นี่ไหมคะรสเกลือหกหรือไงหืม ไม่ได้เรื่อง ฉันจะบอกให้นะขายแค่สิบบาทเนี่ยฉันก็ยังแพงเลย
คุณครับ ผมว่าเขาขายแค่ยี่สิบบาทอ่ะก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับ ข้าวแกงของเขาอ่ะยังอร่อยกว่าบางร้านซะอีก ถ้าคุณไม่กินอ่ะไม่ควรมาเสียมารยาทแบบนี้นะครับ พวกคนอื่นอ่ะเขาก็นั่งกินข้าวกันอยู่
นี่มีปัญหาเลยหรือเปล่าฮะทำไมฉันไม่เห็นจะกระทบใครเลย
กระทบกับผมไงครับ คุณเล่นถุยอาหารทิ้งแบบเนี้ยแล้วผมจะกินลงได้ไง
ทำไมอ่ะก็มันไม่อร่อยฉันก็เลยขายทิ้ง นี่มีปัญหามากเลยไงยามหน้าหมู่บ้านฮะฮะพูดไปดิ
เออ คุณลูกค้าคะใจเย็นก่อนนะคะอย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยค่ะถ้าคุณไม่ชอบอาหารของทางร้านเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ารสชาติอาหารเนี่ยมันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลแต่ถ้าคุณไม่ชอบหรือว่ารสชาติของทางร้านไม่อร่อยจริงๆเนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายเงินนะคะฉันให้คุณทานฟรีค่ะและคำติชมของคุณเนี่ยฉันจะนำไปปรับปรุงนะคะ
ค่ะแต่ฉันแนะนำนะคะปรับปรุงทุกอย่างเลยค่ะ นี่คนพวกเนี้ยกินไปได้ไงวะ นี่สินะคะที่เขาบอกว่ารสชาติ แต่คนเขากันอะ
คุณครับ คุณไม่คิดจะจ่ายเงินก่อนเหรอครับ
ทำไมฉันต้องจ่ายอะนั่นไอ้ขอทานคนนั้นอะไม่เห็นต้องจ่ายเลยแล้วอีกอย่างแม่ค้าบอกเองนี่ว่ากินฟรีฉันยังไม่ได้กิน จะจ่ายเพื่อ เลดว่ะกับข้าว
แม่ค้าครับ แม่ค้าอย่าคิดมากเลยนะครับ ยังไงร้านข้าวแกงแม่ค้าก็เป็นขวัญใจของพวกเราอยู่แล้ว
มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะคะถ้าอร่อยจริงๆเนี่ยก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรอกค่ะ
แม่ค้าครับ ที่พวกเรามาทานข้าวแกงร้านแม่ค้าเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามันถูกหรอกนะครับเพราะว่ามันอร่อยต่างหาก ถ้าแม่ค้าไม่ดีจริงอ่ะคงขายไม่ได้นานขนาดนี้หรอกนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะฉันได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยฉันก็มีกำลังใจมากขึ้นแล้วค่ะ
ยังไงก็สู้ๆนะครับแม่ค้า
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เออแม่ค้า นี่แม่ค้าไม่กลัวว่าเขามาหลอกกินฟรีเหรอครับ คนสมัยเนี้ยรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจนะครับ บางทีเขาอาจใช้ความสงสารมาหลอกกินฟรีก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะถ้าเขามาหลอกกินฟรีจริงๆถือว่าฉันทำบุญแล้วกันนะคะ คุณคะกับข้าวที่เหลือพวกนี้เนี่ยฉันเอาไปแจกจ่ายให้คนที่ไม่มีอยู่แล้วค่ะ
สมแล้วครับที่เป็นข้าวแกงขวัญใจของพวกเรามิน่าล่ะครับร้านข้าวแกงของแม่ค้าถึงขายดีตลอด
ค่ะก็อย่างที่เขาว่านั่นแหละค่ะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าถ้าไม่มีลูกค้าก็คงไม่มีร้านข้าวแกงของฉันในวันนี้หรอกนะคะ
ครับ
คุณครับผมก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีงานทำแล้วก็มีเงินแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะกลับมาจ่ายค่าข้าวให้กับคุณนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะคะ นี่ค่ะ ฉันไม่ได้ร่ำรวยที่จะช่วยคุณเรื่องเงินหรอกนะคะ ฉันช่วยได้แค่ข้าวสองกล่องนี่แหละค่ะ คุณเก็บไว้กินตอนหิวนะคะ ในนี้เนี่ยมีข้าวหมูทอดอยู่ ขอให้คุณโชคดีนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงครับ
ฉันคิดว่าบางครั้งข้าวมื้อเดียวของเราก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เหมือนกัน